ตอนนี้อิสราเอลกับฮามาสยังมีการเผชิญหน้ากันอย่างต่อเนื่องนะครับ คุณพงศทัศน์ครับการที่ส่งรถถังส่งทหารราบเข้าไปในกาซาเนี่ยถือว่าอิสราเอลบุกภาคพื้นหรือยัง
อาจจะยังไม่ใช่การบุกภาคพื้นอย่างเต็มรูปแบบนะครับแต่ว่าภาพเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือเป็นภาพที่น่าสนใจมีการวิเคราะห์กันทั่วโลกทีนี้การส่งรถถังเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้ส่งเข้าไปเลยแต่ว่ารถถังเหล่านั้นในท้ายที่สุดก็กลับออกมาที่แผ่นดินอิสราเอลถามว่ามันมีนัยสำคัญอย่างไรกับความเคลื่อนไหวของอิสราเอลในครั้งนั้นคุณเจษฎาลองนึกดูนะครับมันเป็นผลในเชิงจิตวิทยา
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม
ตอนนี้เข้าสู่สัปดาห์ที่สามแล้ว
ครับ
หลายคนก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าเมื่อไหร่อิสราเอลเนี่ยจะโจมตีภาคพื้นดินอย่างเต็มรูปแบบสักทีถูกไหมครับทีนี้การที่อิสราเอลยังไม่ได้เปิดฉากโจมตีภาคพื้นดิน
อืม ครับ
มันก็เลยนำไปสู่คำถามจากบรรดาประชาชนเหมือนกันว่าท้ายที่สุดจะมีการโจมตีจริงหรือไม่การที่ส่งรถถังเข้าไปเป็นขบวนแบบนี้อย่างน้อยๆมันก็ช่วยทำให้ประชาชนได้เห็นว่ากองทัพอิสราเอลเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจ
อืม
พยายามที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อเปิดฉากไปสู่สงครามขั้นต่อไปด้วยครับ
ครับอันนี้ก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณเหมือนกันว่าอาจจะเปิดปฏิบัติการโจมตีที่หนักหน่วงขึ้นเป็นปฏิบัติการภาคพื้นในอนาคตต่อไปหรือเปล่า
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเราไปดูผลการสำรวจก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าคนที่สนับสนุนให้กองทัพอิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดินมันมีแนวโน้มลดลงนะครับจากเดิมเนี่ยเมื่อวันที่
ครับ อืม
สิบเก้า ตุลาคม
ครับ
ตอนนั้นเสียงสนับสนุนมีประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตอนนี้ลดลงมาประมาณ
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าจะมีนัยสำคัญแล้วก็น่าจะมีผลต่อการตัดสินใจของอิสราเอลด้วยครับ
อืม ไม่เฉพาะอิสราเอลกับฮามาสที่ตอนนี้มีการสู้รบกันอย่างชัดเจนแต่เหมือนมหาอำนาจที่เป็น backup ให้กับทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันอย่างสหรัฐกับอิหร่านอันนี้ถือว่าเป็นการเปิดหน้าเผชิญหน้ากันได้หรือยังครับ
เรียกว่าเป็นการเปิดหน้าชนอย่างชัดเจนนะครับไม่ใช่แค่ในตะวันออกกลางเท่านั้นคุณเจษฎาแต่ว่าเวทีสหประชาชาติก็มีการวิวาทะในเรื่องนี้กันอย่างเผ็ดร้อนทีเดียวถ้าเรามาดูภูมิรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลางก็น่าสนใจครับอิสราเอลอยู่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม
ย้อนกลับไปในช่วงที่มีการโจมตีเกิดขึ้นใหม่ๆตอนนั้นทางสหรัฐเนี่ยก็ส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบิน
ครับ
สองกองเรือถูกไหมครับไปประจำการบริเวณตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
อืม
ถามว่าแล้วอิหร่านเข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างไรดูแผนที่นี้อิสราเอลกับอิหร่านไม่ได้อยู่ไกลกันเลยนะครับอยู่ในภูมิภาคเดียวกัน
ครับ อ่า ครับ
แถมด้านบนของอิสราเอลที่เราย้ำกันบ่อยๆก็คือเลบานอนเลบานอนเนี่ยเป็นฐานที่มั่นสำคัญของกลุ่มเฮสบอลลาห์ที่อิหร่านก็สนับสนุนอยู่ยังไม่นับรวมอิรักซีเรียที่มีกองกำลังติดอาวุธที่อิหร่านก็คอยหนุนหลังเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่
อืม ครับ อืม
ผมก็จะย้ำเสมอนะว่าไม่ใช่ความขัดแย้งเฉพาะอิสราเอลกับฮามาส
ครับ อืม
ที่อยู่ในสมการนี้เท่านั้น แต่ว่ามันมีตัวละครอื่นๆทั้งในแล้วก็นอกภูมิภาคเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
อิหร่านกับสหรัฐเนี่ยถือว่าสัญญาณตึงเครียดแล้วก็น่าจับตามองในระยะยาวด้วยนะครับ
อืม
เพราะว่าสหรัฐเองก็มีฐานทัพอยู่ในตะวันออกกลางเยอะเหมือนกันประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ แห่ง ทีนี้ฐานทัพสหรัฐเนี่ยโดนโจมตีหนักครับ
ครับ
ในระยะหลังๆ ก็ทำให้เกิดการวิวาทะขึ้นมาส่งสัญญาณเตือนไปที่อิหร่าน บอกว่าอิหร่านกับพันธมิตรก็คือบรรดากลุ่มติดอาวุธเนี่ยให้ยุติการโจมตีไม่เช่นนั้นสหรัฐก็จะดำเนินมาตรการตอบโต้ที่มันหนักหน่วงมากยิ่งขึ้นนี่เป็นสัญญาณที่แสดงให้เห็นว่าสงครามมันก็มีแนวโน้มที่จะขยายวงกว้างได้ทุกเมื่อด้วยครับ
อืม ครับ เป็นสัญญาณที่ไม่ดีเลยนะครับ เพราะยิ่งสงครามทอดยาวออกไปเท่าไหร่ความสูญเสียมันก็มากขึ้นเท่านั้น
ครับ ถูกต้องครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์ครับ